หนังสือเสียงสารคดี สามทศวรรษ สายน้ำและความทรงจำ เขียนโดย ธีรภาพโลหิตกุล เรื่อง อาดังราวี ศักดิ์ศรีอัตตา ตอนที่หนึ่ง ข้าพเจ้าไม่เคยคิดเคยฝันมาก่อนเลยว่า สำหรับคนที่ว่ายน้ำไม่แข็ง หรือน่าจะพูดตรงๆว่า ว่ายน้ำไม่เป็น เยี่ยงข้าพเจ้า จะได้มีวันเวลาเสมือนอยู่ในโลกของความฝัน เฉกเช่นเดียวกับนักดำน้ำที่ผ่านการฝึกมาอย่างดี แต่ด้วยเพียงแว่นดำน้ำสำหรับคนสายตาสั้นหนึ่งอัน กับฟินที่มนุษย์กบสวมใส่ที่เท้า ทำหน้าที่เหมือนครีบหรือหางปลาเวลาดำน้ำอีกหนึ่งคู่ ซึ่งก็ล้วนแต่หยิบยืมเพื่อนฝูงมาทั้งนั้น ทำให้ข้าพเจ้าตะลึงพึงเพลิดไปกับภาพชีวิตใต้น้ำรอบๆเกาะอาดังราวี ในเขตอุทยานแห่งชาติตะรุเตาจังหวัดสตูล ที่นี่เป็นแหล่งดูปะการังที่ขึ้นชื่อมากแห่งหนึ่งสำหรับนักดำน้ำทั้งหลาย อาจจะถูกจัดอยู่ในประเภทที่หมูเกินไปหน่อย เพราะปะการังมันอยู่ตื้นเสียจนแทบไม่ต้องดำแบบสกูบ้า ซึ่งต้องใช้ถังอากาศและชุดดำน้ำยุ่งวุ่นวาย เพียงแต่สกินไดฟ์คือดำบริเวณผิวน้ำตื้นๆ ก็จะได้เห็นปะการังหลายชนิด ได้สัมผัสความน่ารักของปลาการ์ตูนตัวน้อยๆ ที่แหวกว่ายเหมือนคอยเล่นซ่อนหากับมนุษย์ผู้มาเยือนอยู่ตามกิ่งก้านของปะการังอ่อนพลิ้วไหว ได้ตื่นเต้นกับหอยเม่นที่อย่าได้เผลอไปจับหรือเหยียบหนามแหลมรอบตัวของมันเข้าเชียว ได้ตื่นตาตื่นใจกับปลิงทะเลและปลาอีกหลากหลายชนิด กับปะการังรูปร่างต่างๆ ประกอบรวมกันเข้าเป็นโลกอีกโลกหนึ่ง ซึ่งไม่มีสถาปนิกชั้นเยี่ยมคนใดในโลกจะรังสรรค์ได้ดีไปกว่าธรรมชาติ แม้จะเป็นงานสร้างสรรค์คนละประเภท แต่นึกย้อนไปคราใด ก็อดเปรียบเทียบไม่ได้ว่ามันเป็นความรู้สึกเดียวกับวันเวลาที่ข้าพเจ้าไปยืนแหงนคอตั้งบ่า ตกตะลึงกับความใหญ่โตมโหฬาร และสุดแสนจะวิจิตรพิสดารของมหาปราสาทนครวัดนครธมในกัมพูชา ฉันใดก็ฉันนั้น จุดดูปะการังที่ว่านี้อยู่ห่างจากชายหาดด้านหนึ่งของอาดังราวีราวๆสิบเมตร เป็นเขตที่น้ำใสและตื้นมาก ขนาดบางจุดไม่สามารถยืนและเดินไปได้ เพราะจะไปเหยียบเอาปะการังที่มีอยู่มากเป็นบริเวณกว้าง ข้าพเจ้าประคองตัวขนานกับพื้น แล้วโบกฟินไปมา ก็สามารถแหวกว่ายไปข้างหน้าได้ ราวกับเชี่ยวชาญชำนาญน้ำเสียนี่กระไร พอเหนื่อยนักก็เอามือจับปะการังที่ตายแล้ว หรือแตะพื้นทรายเป็นตัวผ่อนแรง เหนื่อยมากๆเข้า ก็หาพื้นที่ว่างจากปะการัง แล้วยืนขึ้น สูดอากาศเหนือน้ำสักที บางทีไม่มีที่ว่างเลย ก็เหยียบขึ้นไปบนซากปะการัง รูปร่างคล้ายหัวกะโหลก ขนาดเท่าโขดหิน ซึ่งใหญ่พอจะให้คนตัวหนักๆ สองสามคนขึ้นไปยืนพักได้สบายๆ ชั่วโมงแล้วชั่วโมงเล่า ผ่านไปเสมือนลืมวันเวลา สมองโปร่งโล่งจากเรื่องรกๆ ทั้งการงานและชีวิตส่วนตัว ราวกับอยู่อีกโลกหนึ่ง ซึ่งเป็นโลกของความเป็นจริง แต่มันเหมือนกับฝันไป จนลืมทุกสิ่งทุกอย่าง กระทั่งลืมตัว ไม่รู้เลยว่า บัดนี้โลกใต้ทะเล พาทั้งใจและกายของข้าพเจ้า แหวกว่ายออกห่างจากเพื่อนนักดำน้ำไปทุกทีทุกที กระทั่ง คุณพระช่วย น้ำตรงนี้มันลึกจนข้าพเจ้าไม่อาจหยั่งเท้าลงไปยืนทรงตัวได้ ร่างที่ไร้ชูชีพ พยายามทะลึ่งตัวกลับไปหาที่หยั่งเท้าสักแห่ง แต่ยิ่งทะลึ่งตัวขึ้น ก็เหมือนยิ่งถูกดูดให้จมดิ่งลง โลกเสมือนฝัน พลันแตกสลายเป็นเสี่ยงๆ ขวัญโบยบินกระเจิดกระเจิง เหลือไว้เพียงสัญชาตญาณของการเอาชีวิตรอด น้ำใสๆกลายเป็นฟองพวยพุ่งด้วยแรงสะบัดของฟิน อันน่าจะเรียกว่าเป็นอาการตะเกียกตะกายจะดีกว่า แต่แล้วในช่วงเวลาที่เส้นแบ่งระหว่างความเป็นกับความตายกำลังขาดสะบั้นในไม่ช้า ข้าพเจ้ารับรู้ได้ว่ามีมือสี่มือพุ่งเข้ามาพยุงตัวขึ้นเหนือน้ำได้อย่างหวุดหวิด หลังจากสำรอกน้ำเค็มออกจนหมดแล้ว ข้าพเจ้าแสดงคารวะต่อเพื่อนรักทั้งสองที่ช่วยชีวิตไว้ แล้วเทศนาสอนใจตนในเรื่องความมีสติยั้งคิด ไม่ประมาทเลินเล่อเสียหลายกัน กระทั่งได้เขียนใจตนเองไว้ในคำนำของหนังสือเล่มหนึ่งว่า ข้าพเจ้านั้นเปิดเผยกับใครต่อใครอย่างไม่เขินอายเสมอมา ว่าแท้จริงแล้วว่ายน้ำไม่เป็น แต่ก็มีเหตุผลให้ต้องทำงานเกี่ยวพันกับทะเลและแม่น้ำอยู่บ่อยๆ ชั่วแต่ยึดมั่นว่าจะทำอะไรก็ให้ถือเอาความไม่ประมาทและมีสติยั้งคิดอยู่เสมอเป็นที่ตั้ง เช่นนี้แล้วจึงสามารถคบหาสมาคมกับสายน้ำเป็นเพื่อนสนิทกันได้จนถึงวันนี้ วันที่หัวใจยังหลงมนต์เสน่ห์แห่งเกลียวคลื่นและกลิ่นอายของแม่น้ำลำคลองอยู่ไม่เสื่อมคลาย จบตอนที่หนึ่ง